สวัสดีครับผมฮันเตอร์หรือชอบเมนซานิจานนะครับ วันนี้เรา มาเล่นเกม Bleach Brave Souls ซึ่ง Bleach Brave Souls เนี่ย สามารถหาดาวน์โหลดใน Play Store หรือ Google Play หรือ iPhone ได้นะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะรีวิวก็คือคุโรสกิอิจิโกะเวอร์ชั่น ตัวนี้เลย ตัวที่เก่งที่สุดในปีก่อนนะ แต่ตอนนี้เริ่มตดหยุดตดแล้ว เริ่มเลยดีกว่า ที่คุโรสกิมันเวลสีแดงเพราะมันมีอยู่ วิธีทำให้เป็นสีแดงก็อัพลิ้นรวมของ คุโรสกิอิจิโกะเป็น10ลิ้นหมดนะครับ แต่ถ้าจะอัพม่วงก็ต้องเปิดช่อง5ให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็อัพให้มันเต็ม ถึงจะสามารถเปิดพลังม่วงได้เป็นสีม่วงได้ ลิงก์มันถ้าอัพเป็นตามแบบ ปลดก็มันก็จะเยอะอยู่นะครับ นี่ท่าในตำนานในซีรีส์เรื่อง
天差残月。当然だろ。
บีส นี่ ผมว่าต้องดูอีกรอบดูอีก อันหนึ่ง ที่ผมจะพาทุกคนเล่นก็ต้อง อันนี้อ่ะพอ quest ก่อนต่อเพราะให้ไปแบบพอมันจะอันนี้มันจะ เรียกว่าอะไรดี มันก็ เยอะอยู่นะ มันก็จะต้องแหลกเหมือนกันนะครับไอ้ตอนเล่นกับเพื่อนจะแหลกอยู่ เราเล่นนี้กัน quest จุติระดับ5นะ ควิจุติระดับ5เนี่ยถือว่ายากอยู่นะครับเนี่ย นี่ ใช้อิจิโกะตัวเดียวนะครับ ส่วนไอ้สองตัวนั้นที่ผมพามาเนี่ยก็แค่เอามาเล่นเฉยๆเอามาอัพไว้ว่ามันนะครับ พอพรุ่งนี้จะมีตัวละครมาใหม่จากเรื่อง Bird of the Beast X The Babe Beso นะครับซึ่งมันเคยออกมาแล้วก็คือ ตัวผู้หญิงสองคนแหละผมจำชื่อไม่ได้นะครับไม่ได้อันนี้มานานนะครับ นี่ก็จะมีการเพิ่มเลเวลให้ด้วยเนี่ย นี่จบโอกาสโจมตีตูซ่อนเนี่ย 100% เนี่ยซึ่ง โดยประมาณ225นี่มันก็จะดูว่าธาตุไหนไม่แพ้ธาตุไหนมันธาตุไหน ต้องเรียกธาตุ ถ้าบางธาตุมันก็ แพ้ทางกันได้นะครับ นี่ ถ้าคนที่เล่นบีเบโซนน่ะจะรู้ นี่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นล่าบังไคให้ดูนะครับ นี่
天差残月。
ถ้าฉากในตำนานของคุโรสกิอิจิโกะนี่ ไอ้เนี่ยที่มันมีรถไฟสีเนี่ยมันคือการเปลี่ยนร่างนะครับ มันก็มีจำกัดอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหน นี่ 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 นี่หมดแล้วเนี่ยครับ น่าจะประมาณ10 นาทีไม่ก็60 วินะครับ เพราะผมจะไม่ผิด แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อีกทีนึงนี่ ถ้าถามว่าเก็บสีม่วง ได้ยังไง หรือใช้ได้อีกรอบไง ก็มันก็จะมีตรง ที่ว่าตรง สี่เหลี่ยมอ่ะที่มันมีสีม่วงๆน่ะ สามารถเก็บได้ทำอะไรมาได้นะครับ
当然だろ。
เอาล่ะ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ในช่องเมซานิจาด้วยนะครับ คลิปอัพวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ